ถ้าวันหลังดามีเวลาเดี๋ยวดาจะทำคลิปทำเอนจูลาดาแบบเต็มๆมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าวิธีการทำซอสทำไส้ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง อันนี้ข้าวเหนียวก็เริ่มจะสุกแล้วนะคะ ดาก็เลาะเอาน้ำพรมไปนิดหนึ่ง แล้วก็คน แล้วก็นึ่งต่ออีกนิดหนึ่ง มันจะทำให้ข้าวเหนียวเนี่ยนุ่มขึ้น อันนี้ไส้เอนจูลาดาก็เสร็จแล้ว ไก่ก็เริ่มสุกแล้ว มาเริ่มห่อเอนจูลาดากันเลยนะคะ โดยเอาแผ่นทอเทีย แผ่นทอเทียเนี่ยแฟนเลือกเอาที่ทำมาจากข้าวโพด มันจะมีความกรอบๆหน่อยนึง อันนี้ดาก็เอาไส้มาใส่ แล้วก็ห่อ ดาห่อไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่าแผ่นทอเทียแบบนี้ส่วนมากเขาจะเอาไว้ทำทาโก้ แต่แฟนดาก็ชอบแบบนี้ ตอนนี้ดาก็เอาทอเทียเข้าไปอบแล้วนะคะ